กูไม่ออก
ออกแล้วกูจะเอาอะไรแดกกูจะเอาอะไรแดก
เฮ้ย มีความเป๊ะอยู่นะ
อย่าปล่อยให้ฉันไป อะไรวะ อย่าปล่อยอะไรวะลืมแล้วว่าอยากฟังใหม่อีกรอบนึงได้ปะ
นี่บ้านนะไม่ใช่ซ่อง
พูดกับกล้องและใส่ลงเข้าไปอีก
นี่บ้านนะไม่ใช่ซ่องเดี๋ยวก่อนนะหมดเวลา
ส
วัสดีค่ะนุกค่ะ
เฮ้ยทำไมต้องสั่งผมวะ
เพราะว่าเป็นทักว่าหัวยุ่ง
แล้วยุ่งจริงปะ
ก็ช่างมันเถอะวันนี้ก็มองข้ามๆไป
สวัสดีค่ะบีบาร่าคนเดิมนะคะกุ๊กกรีค่ะ
สวัสดีจ้า กีกี้ขยี้ใจจ้าแล้วมีคนแววๆแต่งตัวสดใสน่ารัก
เฮ้ยดูแววเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะชื่อน้องอีมนะคะเป็นเด็กฝึกงานใหม่ค่ะพี่พอดีเมื่อเช้าไม่ได้ใส่น้ำผึ้งมะนาวมาเนาะ
สเต็ปซิลต้องเข้าแล้วแหละงานเนี่ย
สวัสดีครับผมฮิมครับ
ไอ้เขาข้างหลังด้วย
เอา airtime ไว้ก่อนเว้ย
เวลาว่างชอบทำอะไรบ้าง
ดูซีรีส์นะถ้าเวลาว่างๆเลยคือดูหนังดูซีรีส์
ส่วนใหญ่เป็นคนดูหนังไทยไหม
ไม่ค่อยดูครับผม
ทำไมไม่ค่อยดูหนังไทยอ่ะ
คือหนังไทยจะมีไม่กี่ประเภทก็จะมีผีตลกรักซึ่งผมจะชอบดูอะไรที่แตกต่างอย่างเงี้ยก็เลยมันไม่ค่อยมีในไทย
ชอบหลายเรื่องมากพี่ตาเอาจริงๆอ่ะไม่สามารถเลือกได้ว่ะ
จริงเหรอ
ใช่ใช่เพราะเวลาเราดูเราก็จะรู้สึกชอบมันมาก
มีหน้าล่ะถึงได้แบบเป็นตัวแม่ของตู้ซ่อนหมีในเรื่องของภาพยนตร์
กูว่าแล้ว
อุ้ยไม่อยากมั่นเลยก็ดูบ้าง
แล้วมีหนังไทยเรื่องไหนไหมที่เราดูมากกว่าหนึ่งรอบบ้าง
อ่ะแฟนฉันป่ะอ่ะต้องเป็น signature ดูทั้งโรงดูทั้งปัจจุบัน
อิฟแซงค่ะมา
แฟนฉัน ไม่เห็นมีแฟนฉันมาถึงแป้งเลย
เฮ้ยเก่งอ่ะ ใครได้
โอ้ยลูกเจี๊ยบนี่ไง
เฮ้ยแต่มัน
ตัน
ดูคิดถึงความหลัง
ฉลาดเกมโกงดูเยอะสุด 5-6 รอบ
สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักไงคะดูในโรง4 รอบได้พี่ต้า 4-5 รอบอ่ะ
ในเรื่องของสิ่งเล็กๆเนี่ยมันมีประโยคไหนที่เราจำได้แม่นบ้าง
จำไม่ได้ เอาจริงๆปะจำไม่ได้
ฉลาดเกมโกงมีอยู่ท่อนหนึ่งที่หนูชอบอะที่ออกแบบพูดเขาบอกประมาณว่าแบบต่อให้เราไม่ได้โกงข้อสอบแต่ชีวิตมันก็เหมือนโกงเราอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยทำนองเนี้ยประมาณเนี้ย
ซึ่งวันนี้เราจะมาทดสอบในเรื่องของความจำกันว่าประโยคดังต่อไปนี้ประโยคนี้มาจากภาพยนตร์เรื่องอะไรจะให้ฟังเพียงหนึ่งรอบหลังจากนั้นเราจะจับเวลา30 วินาทีแล้วให้ตอบเลย
ไม่ยาก
คิดว่าใครจะตู้
โถไม่ใช่ผมแน่นอน
มึงคุยกับใครวะ
ไม่ใช่หนูเหรออ่ะหนึ่งไม่ใช่หนูแน่นอนหนูคิดว่าพี่ฮิมว่ะ
พี่ฮิม
ทำไมอ่ะ
เขาไม่ค่อยดูหนังไทย
จริงเหรอ
พี่ฮิมไม่น่าดูหนังไทยเยอะอะในความรู้สึกหนูเขาน่าจะดูแบบเป็นซีรีส์ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
ละครไทยก็อยากให้ผมเล่นไทยดาราไทยก็อยากให้ผมเล่นทุกคนอยากให้ผมเล่นไม่รู้ทำไม
อนันตปัจชยเยปฏิเทเทนะอปัตติยา
ไปเลยนะ ผมไล่คุณออก กูไม่ออก ออกไปแล้วกูจะเอาอะไรแดก
ผมไล่คุณออก
อ้าว
กูไม่ออก ออกไปแล้ว
รู้แล้ว
กูจะเอาอะไรแดก
หนูไม่รู้ชื่อเรื่องอ่ะ
ผมไล่คุณออก กูไม่ออก ออกไปแล้วกูจะเอาอะไรแดก
แต่ทำไมเป็นเสียงพี่ต้าทำไมไม่ใช่เสียงคนที่เป็นนักแสดงในเรื่องอ่ะ
ถ้าเป็นเสียงเขามันก็ง่ายดิ
กูไม่ออก
ออกแล้วกูจะเอาอะไรแดกกูจะเอาอะไรแดก
เฮ้ยมีความเป๊ะอยู่นะ
กูไม่ออกกูไม่ออกอ๋อ
เสียงขึ้นมาปุ๊บหน้าพี่ก้องสหรัฐก็ลอยมาเลยอะ มันเป็นแบบฉากในตำนานเนื้อออกปะ
นางจะบ่นกับเจ้านายหรือสักอย่างหนึ่งนั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยว่านางจะออกมันคือเรื่องอะไรวะไอไฟ thank you love you หรอ
พี่ก้องเล่นไอไฟด้วยเหรอ
ฮะ ไม่รู้ว่าแต่หนูเคยดูฉากนี้แต่หนูไม่รู้มันคือเรื่องอะไรอ่ะ
ช่วงนั้นเหมือนในเรื่องมันเป็นพล็อตฉากตกงานสักอย่างหนึ่งแล้วทีเนี้ยเหมือนโดนพนักงานที่ปั๊มไล่แล้วเขาบอกเออไม่ออกถ้าออกแล้วกูจะเอาอะไรแดกอะไรอย่างเงี้ย
พี่ก้องสหรัฐพูด เรื่องเนี้ยมีพี่ก้องมีพี่แบงค์ที่เขาพูดในมินิมาร์ทกูไม่ออกกูออกแล้วกูจะเอาอะไรแดก
ไปเลยนะผมไล่คุณออก กูไม่ออก ออกไปแล้วกูจะเอาอะไรแดก
ลัดดาแลนด์
พี่ก้องสหรัฐ
จากภาพยนตร์เรื่อง
ลัดดาแลนด์
ลัดดาแลนด์แต่ดูเรื่องเนี้ยดูโดนพนักงานที่ปั๊มไล่ต้องเป็นหนังที่ดูแต่นี่เดาว่าลัดดาแลนด์
ตอบเลยลัดดาแลนด์
ตอบว่าลัดดาแลนด์ไม่มั่นใจแต่รู้พี่ก้องอะพูด
ไปเลยนะผมไล่คุณออก กูไม่ออก ออกไปแล้วกูจะเอาอะไรแดก
ถูกเหรอ
เป็นหนังผีที่ทำให้มันตลกอะตรงเนี้ยพอตรงนี้แล้วมันขำ
นี่ยึดมาใช้จนถึงทุกวันนี้ ใครไล่เขาหนูไม่ออกแล้วหนูจะเอาอะไรแดก
อันนี้บอกพี่ไปปะ
บอกทุกคน เออ
พ่อหนุ่มเข้ามากินกันก่อนสิ หน้าตาดีแบบเนี้ยแม่ค้ากะหรี่อยากได้เป็นผัวนะ
เข้ามากินกันก่อนสิ หน้าตาดีแบบเนี้ยแม่ค้ากะหรี่อยากได้เป็นผัวนะ
พี่ก็อ่านถ้าเป็นสิริ
ตอนแรกอะคิดว่าเป็น feel พี่มากพระโขนงแต่ไม่ใช่แม่ค้ากะหรี่
ฮะอันนี้ไม่คุ้นเลยอ่ะ เรื่องอะไรที่เป็นกะหรี่อ่ะพี่
ในตัวละครต้องเป็นกะหรี่หรอ
น่าจะเป็นหนังเกี่ยวกับ LGBT
เรียกผู้ชายอย่างเงี้ยมันนึกถึงพวกแบบหอแต๋วต้องหอแต๋วแตก
แม่ค้า น่าจะเป็นกระเทยไดรี่ตุซี่เหรอวะแต่ไม่น่าใช่ใช่ปะวะ
ไม่อันเนี้ยไม่คุ้นแต่ถ้าให้เดาต้องเป็น feel เจ๊น้ำ
มีไดรี่ตุซี่ The Movie อ่ะเฮ้ยผมว่าน่าจะเป็นไดรี่ตุซี่แล้วล่ะ
ไดอารี่ตุซี่ไดอารี่อะไรวะ The Movie ไม่รู้ไดอารี่ตุซี่ and the Fake
หอแต๋วแตกละกัน
เออตอบว่า
หอแต๋วแตก
หอแต๋วแตก
จันดารา
ตอนไหนคือเป็นกะหรี่อ่ะ
ไม่รู้ว่าเจอแต่ฉากเข้าไปก็คือแบบ อย่างนี้แล้วอ่ะ
อ้าวพ่อหนุ่มเข้ามากินกันก่อนเซ หน้าตาดีแบบนี้แม่ค้ากะหรี่อยากได้เป็นผัวนะ
ถูกต้อง เฮ้ยเก่งอ่ะ ถูกต้อง
ทำไมกูตอบถูกเฉยเลยวะ
โอ้ยใจน้ำเหรอ เฮ้ย สงสารฉันเถอะแก แกกลับมาอีกทำไม ฉันขอโทษปล่อยฉันไป อย่าให้ฉันต้องอยู่แบบนี้อีกเลย
อย่าให้ฉันต้องอยู่แบบนี้อีกเลย ไม่
ฮะทำไมมันมีไม่แบบแซมเข้ามาด้วยวะคืออะไรอ่ะไม่
อย่าปล่อยให้ฉันไป อะไรวะ อย่าปล่อยอะไรวะลืมแล้วว่าอยากฟังใหม่อีกรอบนึงได้ปะ
สงสารแต่แม่ปลาบู
เออ
อาศัยอยู่ ในฝั่งซ้ายค่ะ
คงคา
ในฝั่งซ้ายค่ะ
คงคา
ชายคามันกลังคาย อุ้ย
มีสองเว
เวแรกคือ
ความรักที่แบบว่าผู้ชายกลับมาแล้วน่าจะเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าเขาใช้แบบแกอะไรอย่างนี้
อกหักอะแบบเลิกอะแบบเป็นหนังเลิกกันอะไรอย่างเงี้ย
หนังเลิกกันมีเรื่องอะไรบ้าง
เต็มไปหมดเลยคือเยอะไปหมด
เขาอาจจะเป็นแฟนกันแล้วเราเลิกกันไปแล้วแฟนเก่าวนกลับมาหาอะไรอย่างงี้ป้าไม่รู้เลยอ่ะ
และอีกเวหนึ่ง
หนังผีที่โดนเพื่อนตามหลอกหลอนเพื่อนที่ระลึกบีน้ำทิพย์อาจจะพูดกับเพื่อนที่เป็นผีของนางว่าแบบแกจะกลับมาอีกทำไมอะไรอย่างเงี้ย
พี่มากพระโขนง จำไม่ได้อ่ะต้องรอดูถึงจะออกอ่ะ
ไดอารี่ ตุซี่ and the Friend and the Fake ไม่ใช่ Friend
ปลาบูทอง
หนังไทยภาพยนตร์
เราทักแชทไปนะไอสยาม
ไอ้ตาบาบูไอ้ตาบาบู
ไอ้เจ้าบาบู
แต่เบสจริงตาบาบูอ่ะตาบาบูได้ใจมากเพื่อนสนิทปะ
อ่า
ไม่ใช่แพร่งแน่ๆไม่ใช่พวกแพร่งนี่แล้วกันผมไม่เคยดูแต่ผมว่าน่าใช่ฝากเอาไว้ในกายเธอ
สงสารฉันเถอะ แกกลับมาอีกทำไม ฉันขอโทษ ปล่อยฉันไป อย่าให้ฉันต้องอยู่แบบนี้อีกเลย ไม่
ต่อแฝด
ผิดจริงเหมือนกันมันคือห้าแพร่ง
จริงปะเนี่ย
จริง
แพร่งนี่หว่า ไม่ใช่แพร่งแน่ๆไม่ใช่พวกแพร่ง
เอ้ยกูโคตรเฉียดเลยกูแพร่งเอ้ย โอ้โหแล้วซีนนี้คือตำนานอะ แต่ถ้าพี่อัพพี่ต้าเอาแบบเสียงมาเลยก็ตอบได้เลยจริงๆ
อีเด็กเมื่อวานซืนชั่วจริงๆเลย ดัดจริต ตอแหล นี่บ้านนะไม่ใช่ซ่อง อีเวน
ตอแหล นี่บ้านนะไม่ใช่ซ่อง อีเวน
ไม่คุ้นอีเด็กเมื่อวานซืน
อันนี้คือด่าใคร
อีเด็กเมื่อวานซืน
ด่าใครอ่ะ
ถามคำเดียวอันนี้ได้อลอกหรือตั้งใจอัดมาด่าหนู
อันนี้ได้อลอก
ได้อลอกเนาะโอเค
นี่ด่าผมนะ นี่บ้านนะไม่ใช่ซ่อง แม่ต้องพูดเหรอ
คุ้นมากเลยอะคำนี้อีเด็กเมื่อวันซืนนี่บ้านนะไม่ใช่ซ่อง
พูดกับกล้องแล้วใส่ลงเข้าไปอีก
นี่บ้านนะไม่ใช่ซ่องเดี๋ยวก่อนนะหมดเวลา
นึกออกเรื่องเดียวเลยน้ำตากรรมเทพ
กิริยาและสำเนียงการพูดจาของหนูแล้ว มันคุ้นๆมาก เกิดในซ่องเหรอจ๊ะ
แต่มันไม่ใช่ไงอันนั้นมันซีรีส์
โอ้ยจันดารา
เป็นอะไรกับจันดารา
ดัดจริต
อันนี้ใครตอบไม่ได้คือแบบไม่ได้จริงๆนะหอเต่าแตก
หอเต่าแตกอีกรอบนึงคำพูดแบบว่าเป็นแบบกระเลยกระเลย
หอแต๋วแตกปะ
แฟนฉันก็เอาน้อยหนาเข้ามาในบ้านไงแฟนฉันท่อนโต
แล้วใครด่า
แม่ด่านี่บ้านนะไม่ใช่ซ่อง
ก็คือเป็นแฟนฉันสอง
อีเด็กเมื่อวานซืนชั่วจริงๆเลยจักจริตตอแหล นี่บ้างนะไม่ใช่ซ่องอีเวง
เข้าทางบีกับพี่แม็กหมดเลย
เจ๊ไล่หนูอ่ะ นี่บ้านมึงเหรออะไรอย่างนี้ตอนแท็กพระรันยู
ก็คือบีบอกว่าถ้าตอบไม่ได้ก็คือเลิกไปกันเลยได้เลย
แล้วมันตอบถูกไหม
ถูก
เออ
มีน้ำแดงจะกินน้ำส้ม มีน้ำส้มจะกินน้ำแดง มีไอ้นู่นจะกินไอ้นี่ มีแป๊บซี่จะกินโคล่า มีแฟนต้าจะกินสไปซ์จะกินอะไรกันล่ะไอ้เหี้ย
เออเรื่องเยอะเหมือนกันนะไอดีแต่ว่าอันเนี้ยจำได้เลยเพราะว่าตอนนั้นก็ดู
เอออันนี้ก็ตำนานอีกแล้ว อุ๊ยแสดงว่ารู้หรือเปล่า
คุณน่าจะเป็นประโยคที่เร็วๆโกยทะโยมเหรอ
มันเป็น feel แบบอยู่ร้านขายของชำหรือร้านค้าอะไรอย่างเงี้ยเป็นฉากพูดคุย นึกถึงถ้าเป็นฉากแบบร้านพูดคุยอะนึกถึงเรื่องหนึ่ง ATM เออรักเออเลอร์เพราะมันมีร้านขายของชำ
ฉากเนี้ยเป็นฉากที่เต๋ออะปลอมตัวเป็นตำรวจไปซื้อปืนปลอมร้านของเด็กที่เป็นอาไทยอะมีเป๊ปซี่จะกินโคลามีแฟนต้าจะกินน้ำเขียวไอ้เหี้ยเออ
มีปืนขายไหม
มีเจ้าแบบนะ แบบดีหรือแบบธรรมดา
เอาอย่างดีมาเลย
ดำด้านหรือดำเงา
ดำด้าน
รอแป๊บ
เออ
ATM เออรักเออเรอค่ะมั่นใจ100%
มีน้ำแดงจะกินน้ำส้ม
อุ้ย
มีน้ำ
ตอบเลย แสบสนิทสิทธิ์ใส่หน้า มีน้ำส้มจะกินน้ำแดง มีน้ำแดงจะกินน้ำเขียว มีน้ำเขียวจะกิน ใช่
มันเป็นคำที่ทุกคนน่าจะจำได้ถ้าเคยดูเนาะหรือไม่เคยดูก็น่าจะเห็น cut scene แสบสนิทสิทธิ์ส่ายหน้าค่ะ
มีน้ำแดงจะกินน้ำส้ม มีน้ำส้มจะกินน้ำแดง มีไม่นดจะกินไอ้นี่ มีเป๊ปซี่จะกินโคลา มีแฟนต้าจะกินสไปซ์จะกินอะไรกันนะไอ้เหี้ย
เก่งอยู่นะเนี่ยมันคุ้นประโยคบ้างไหม
คุ้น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 เสียงเขาอะน้ำส้วมเนี่ย เออ
ไม่เล่นแล้วหนูจะกลับบ้าน
อย่าเพิ่งดิยังไม่หมดเลย
ATM เออรักเออเรอค่ะมั่นใจ100%
U O N U U N O N U O N N U U U
คุณละแต่จำชื่อเรื่องไม่ได้คิดว่าน่าจะเคยดูด้วย
แต่มันเรื่องอะไรมันเป็นหนังตลกปะมันเป็นหนังตลกแต่ว่าไม่รู้ชื่อเรื่องอ่ะ
สกูปี้ดูไง
หนังไทย
ก็เสียงสกูปี้ดูอ่ะเถียงจริงว่าเบนสกูปี้ดูวันเนี้ย
อะไร
ใครที่จะพูดแบบนี้ได้
โค้ก เรื่องไอ้นี่ปะเนี่ย ไม่เรื่องไอ้นี่ปะวะที่เจ้าชายกบที่ตุ๊กกี้เล่นอ่ะ
ถ้าปากไม่โดนต่อยมาเนี่ยหรืออะไรสักอย่างแบบหน้าบวมๆอ่ะก็คือแบบอาจจะอมอะไรอยู่หรือแบบโดนยัดอะไรที่ปากหรือแบบว่าแบบ ลูกชิ้นหรือผมพูดไม่ได้อ่ะ
เป็นหนังตลกเป็นหนังผีตลกหรือว่า
ตอบว่า
โกทโยเหมือนเดิม
เรื่องอะไรอ่ะไม่ใช่เรื่องอะไรอ่ะ หอแต่ไม่ใช่บุพาราตรี
ฉากแบบ love scene ป้าเสียงร้องเออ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 เฮ้ยกูรักมึงว่ะเออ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 
ในประโยคมันพูดว่าอะไรบ้างรู้ไหม
ไม่รู้ใครจะไปรู้
อ้าวเผื่อจะฟังภาษากบได้อะไรอย่างเงี้ย
ถึงหน้าหนูจะเหมือน <laughs> คือปูมาให้เล่นแหละแต่ว่าหนูก็ฟังไม่รู้เรื่องค่ะแต่เสียงมันเหมือนกบก็เลยตอบว่าเจ้าชายกบ
มันไม่มีนะมีแต่เจ้าหญิงขายกบ
ต้องมีพี่เผือกเล่นเรื่องอะไรเงี้ยคิดถึงพี่มากแต่ไม่น่าใช่พี่มากถ้าไม่ใช่พี่มากจะเป็นเรื่องอะไรวะไอ้ห่าที่เต๋อกับหนูนาเล่นอ่ะขอชื่อเรื่องหน่อย
กวนมโน
กวนมโน
อีออกอีอ้วนอกอ้วนอูอ่องอ่อนอ่อนมันอีเองอ้วย
ไปข้อต่อไปเลยไปข้อต่อไปเลยไปข้อต่อไปเลยคิดถึงพี่มากแต่ไม่น่าใช่พี่มากผมทำไมกูต้องแทงสวนในชีวิตวะผมว่าเป็นอย่างเงี้ยถ้าทุกคอนเทนต์อ่ะไอความมั่นใจแรกอ่ะแม่งคือถูกแล้ว
ตอนนี้ที่โดนพึ่งต่อยเหรอ ยังหนี
อึ้งอ่างเยกัน จริงๆเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลย
นี่ไง การแสดงพื้นเมืองของภาคใต้นี่ นี่บ้านเราไม่ค่อยมีหรอก พี่เห็นครั้งแรกตื่นตาตื่นใจมากเลยนี่
ตื่นตาตื่นใจมากเลยนี่
คนใต้พูดเหรอไม่ได้ดูแน่เลยอะแต่พี่ต้าแต่หนังดังๆมาไงพอเฉลยมาก็รู้หมดอะ
หนังภาคใต้เหรอภาคใต้บ้านเราใครบ้างวะที่เป็นพระเอกภาคใต้
ภาคใต้ใช่ไหม ภาคใต้ก็ต้องนึกถึงแบบหนังที่มันเป็นแบบแหล่งใต้ แหล่งใต้
คนเล่นอาจจะเป็นคนใต้อะไรอย่างเงี้ยแทนตัวเองว่าพี่
มีภาพยนตร์เรื่องอะไรบ้างที่เป็นคนใต้เล่น
เพื่อนสนิทแต่เพื่อนสนิทไม่น่าประโยคนี้มาหรอก
ถ้าคนใต้ก็จะคิดถึงคนหนึ่งที่เป็นดาราตลกจำชื่อไม่ได้อะที่เป็นผู้หญิงอะที่ชอบพูดใต้อะที่เล่นละครเยอะๆในหนังอาจจะไม่ใช่เป็นคนใต้จริงๆแต่แบบเอามาแกล้งอะไรเงี้ย
นึกถึงแต่โอปอเลยอ่ะพอเป็นคนใต้อ่ะภาพคนอื่นไม่ลอยมาเลยมีแต่โอปอ
งั้นโอปอเล่นหนังเรื่องอะไรบ้าง
เพื่อนสนิท
อะไรอีก
เพื่อนสนิท
อะไรอีก
เพื่อนสนิท
คิดไม่ออกเลยอ่ะ
ตอบว่า
ตอบมั่วๆเลยนะแผลเก่า
แผลเก่าแผลเก่ามันภาพยนตร์ภาคใต้เหรอ
แล้วภาคใต้มันคือเรื่องอะไรก่อนหนัง
มีหนังเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับภาคใต้บ้าง
อุ๊ยกระสือแสงกระสือ
ตอบว่า
แสงกระสือแหละ
โหมโรง
โหมโรงมันตีระนาดไม่ใช่เหรอวะ
แล้วไม่เคยดูด้วยนะแต่ละเรื่องที่พูดออกมา
มหาลัยเหมืองแร่
สายลับจากบ้านเล็กละกัน
อะไรนะไอ้15ค่ำเหรอวะไม่น่าใช่ดิ
15ค่ำนั่นมันหนังเกี่ยวที่ไหน
ผมไม่รู้น้องพี่ที่รัก
อ๋อนี่ไงการแสดงพื้นเมืองของภาคใต้นี่บ้านเราไม่ค่อยมีหรอกพี่เห็นเป็นครั้งแรกตื่นตาตื่นใจมากเลยนี่
เพื่อนสนิทเหรอ
ใช่
อุ้ย ลืมไปแล้ว
เพื่อนสนิท ใช่ไหม โอ๊ยเสียดา อ่ะโดนสับขาหลอกไงตอนแรกก็มาถูกทางแล้วแหละแบบเล่นเรื่องอะไรอีก เออเรื่องนั้นนะก็พูดนี้นี้อยู่
อนันตปัจชยเยอปาติเทเทนะอปัตติยา
เสียดายอ่ะแต่ไม่เป็นไรหรอก มันคงไม่มีใครได้เต็มหรอก
เฮ้ยมันแบบเสียชื่อมากเลยอ่ะ มันก็นิดเดียวอะเนาะทุกคนเนาะให้อภัยกันเนาะเออ
เป็นไงบ้าง challenge นี้ยากปะ
เฮ้ย ไม่ยาก มันตรงไทยพอดี ใกล้เคียงกับหนัง feel ไทยที่เราดู มันก็เลยโอเคอยู่
ยากมีความยากเพราะว่าพอเป็นเสียงที่มีความแบบว่าพูดแบบนิ่งเลยใช่ไหมมันก็เออนึกไม่ออกอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างบางเรื่องก็คือลืมไปแล้ว
ทุกคนคะก็ถ้าชอบคลิปอย่างนี้นะคะ ชอบแบบ challenge แบบท้าทายผู้แข่งขันอย่างนี้ก็อย่าลืมนะคะ คอมเมนต์มาบอกเลยว่าเออชอบหรืออยากจะนำเสนออะไรเพิ่มแปลกใหม่กว่าเดิมก็เขียนลงมาได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ทุกช่องทางเลยค่ะ นี่บอกแล้วนะทุกนี่
วันนี้ก่อนมาทำอะไรบ้าง
วันนี้ก่อนมาเหรอคะก็สวดมนต์ค่ะว่า อยากให้สักวันหนึ่งเป็นวันของเรา
แล้วช่วยได้ไหม
เดี๋ยวรู้กัน
มันจริง แล้วแบบตอนที่เต๋ออะ
อันเนี้ยคือตอนที่เต๋ออะปลอมตัว
ที่มึงพูดมาเมื่อกี้มันภาคอีสานหมดเลย แต่ก็คือเหนียและสุพร
เออ แผลเก่าก็อยู่สุพรรณ
อนันตปัจชยเยอปาติเทเทนะอปัตติยาอปาติเทเทอปัตติโทอปาติ เสร็จแล้วก็โปย เสร็จแล้วก็โปย เสร็จแล้วก็โปยอะไร เสร็จแล้วก็ปล่อยเซ จะถือไว้ทำไมล่ะ